สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กนะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวสถานที่จริงเลยนะครับ กับมือถือตัวนี้นะครับ Xiaomi 14 นะครับ เนื่องจากที่ได้เอา Xiaomi 14 Pro มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ กับตัวเนี้ย Xiaomi 14 ครับสำหรับเพื่อนๆที่ request กันมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบ มือถือที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรสไตล์ Pocket นะครับก็สไตล์เล็กๆประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ตัว Xiaomi 12 13 แล้วมาจนถึง 14 ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะก็จะถ่าย สถานที่จริงเลยวันนี้มางานกาแฟด้วยและทำกาแฟเป็นงานอดิเรกด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปในเรื่องของ ศักยภาพของรูปถ่ายของตัว Xiaomi 14 ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับในบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับจะบอกกับเพื่อนๆว่าเจ้าตัว Xiaomi 14 เนี่ย เอากันตรงๆนะในเรื่องของความว้าวความอะไรเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากตัว 13 เลยนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วย CPU ของมันที่มันเป็น Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับ เอาส่วนตัวเลยลึกๆ ตั้งแต่ที่ได้รีวิว 14 Pro ให้เพื่อนๆไปนะ ความร้อนนะครับ การ control ความร้อนและการเขาเรียกว่าอะไร ควบคุมความร้อนของตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Vapor Chamber นะครับ การระบายความร้อนของ system ของมันเนี่ยตัว 14นะแรกว่ามันน่ะดีกว่าเจ้าตัว 14 Pro ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ฟันธงนะครับ เพราะว่าจะไปเปรียบเทียบกับมือถือตัวเดียวไม่ได้นะครับ ก็ต้องมารวมๆกับเพื่อนๆนักรีวิว 14 Pro หลายๆตัวนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ไปสรุปกันนะครับ แต่ว่าตามที่แรกรีวิวมานะครับตัว 14 Pro นะครับตัวนั้นอาจจะเป็นตัวแรกๆนะครับ ในเรื่องของการเขาเรียกว่าอัปเดตอะไร ในเรื่องของซอฟต์แวร์มันอาจจะทำให้ ดีขึ้นก็ได้นะตอนนี้นะครับ แต่ว่าเจ้าตัว 14 ตัวเนี้ยแรกใช้มาเนี่ย2วันละ3วันแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสมาวันนี้มีโอกาสให้ได้เพื่อนมารีวิวให้นะครับ เป็นตากล้องให้วันนี้ก็โชคดีเลยนะครับ ให้เขามา ถือกล้องให้และได้รีวิวตัว 14 ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าตัวเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆแบตเตอรี่มันอึดมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ Pocket มือถือที่เป็น Pocket เนี่ย รับรองชอบแน่นอน โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เบื้องต้นอย่างที่บอกนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันพกพาง่ายนะครับเพราะว่า Xiaomi 14 เนี่ยถ้าใครมีกระเป๋าอย่างเงี้ยก็คือ มือถืออันใหญ่ก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นอันเล็กเนี่ยก็คือใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับ คือมันเล็กมากๆแล้วมันพกสะดวกนะครับโดยส่วนตัวแล้วก็มีตัวหนึ่งที่ว่าเป็นตัวเล็กอันนี้ก็คือSamsung S10 นะฮะ E นะฮะจะเห็นว่ามันเท่าๆกันเลยนะครับ ก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าพกพาแล้วก็ใครที่ชอบอย่างที่บอกนะ Pocket น่าจะชอบมากเดี๋ยวตามมาทางนี้ โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับแล้วก็จะถ่ายรูปบริเวณงานนะครับแล้วก็บรรยากาศงานแล้วก็ให้ไปเพื่อนๆไปดูแล้วก็พิจารณากันสำหรับเจ้าตัว Xiaomi 14 ตัวนี้นะครับก็ คงไม่ได้ต้องว่ารีวิวอะไรมากนะครับในส่วนของสเปคของเจ้าตัว Xiaomi 14 ตัวนี้นะครับก็จะแค่ถ่ายรูปแล้วให้เพื่อนๆได้ไปดูนะครับเพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของการพกพาแค่นั้นครับสำหรับเจ้าตัว Xiaomi 14 ตัวนี้เพราะว่า มันสะดวกจริงๆนะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยววันนี้จะเก็บภาพบรรยากาศในงานประชุมนี้แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วเจอกัน โอเค แล้วนี่คือ ROM กล้องของ Xiaomi 14 นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็จะมีโหมด Pro นะฮะอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ แล้วก็ จะมีโหมดในเรื่องของ Movie มาให้นะครับ ก็ต่างๆ นานานะฮะเป็น Regular แล้วก็โหมด Wide นะครับ ก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันเบลอ มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่เราเลือกกันนะฮะอย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราเลือก เยอะแยะมากมายเอาไว้ setting เองนะครับนะฮะเพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ในการซูมก็ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะคล้ายๆฟังก์ชัน Oppo เลยนะฮะในเรื่องของการซูมนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ นี่เพื่อนๆจะเห็นนะฮะสูงสุดก็เกือบ 15x เลยทีเดียว นะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับในการจับถือนะครับโหมด photo ก็ซูมได้ถึง 60x เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่า Optical Zoom ที่ดีที่สุดนะคิดว่าน่าจะอยู่ที่ 3.5 มากกว่า นะครับในโหมด photo ธรรมดานะครับ แต่ว่าให้เพื่อนๆได้รู้กันว่า มันไปไกลถึง 60x เลยประมาณนั้น แล้วก็โหมด Portrait นะฮะอย่างที่เห็นกันนะฮะก็จะมีตรงกลางนะฮะก็จะมีโหมด ในเรื่องของมุมเลน มุมกว้างนะครับ Portrait มุมกว้างกับ มุมที่ fix เข้าไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า ใช้ในเรื่องของซอฟต์แวร์ของ Leica ก็จะมีในเรื่องของเนี่ยฮะ พวก 30 มิล 35 มิล 70 มิล 90 มิลมาให้นะครับ ก็สำหรับมือถือ flagship ก็จะมีในเรื่องของ มุมเนี่ยฮะ ที่เป็นรูปคนนะเพื่อนๆจะเห็นมาให้นะฮะแต่ถ้าไม่ใช่ flagship นะฮะเราก็ใช้ในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ของ Leica แทนนะครับ ในโหมด Pro นะฮะก็มีต่างๆมากมายมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะฮะแต่อย่างที่บอกนะฮะถ้าเป็นโหมด Portrait นะฮะเราก็จะมีมุมกว้างกับมุมธรรมดาเนี่ยจะมีอยู่ใน flagship เท่านั้น นะครับ ประมาณนี้ในเรื่องของROM กล้องของ Xiaomi 14
โอเคมาสรุปคร่าวๆกับเจ้าตัว Xiaomi 14 ตัวเล็กตัวนี้นะครับและถือว่าเป็นตัวที่ น่าจะเป็นที่ชอบใจของคนชอบใช้มือเดียวนะครับ มือถือที่ใช้มือเดียว มากๆเลยตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามากับ flagship เลยนะฮะ ไม่ใช่ที่ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ performance ต่างๆ นานานะไม่ว่าจะเรื่องกล้องเรื่องอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ขั้นสุดเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าจะถามว่าในเรื่องกล้องเนี่ยมันว้าวมากไหมกับตัวที่เป็น 12 13 นะฮะ ก็บอกแบบตรงไปตรงมานะก็ไม่ได้ว้าวมากนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะฮะก็คือเทคโนโลยีต่างๆ นานาฟังก์ชันต่างๆ นานาที่เขาให้มาใหม่นะครับ ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรเซนเซอร์ ในการdetect หน้าเรานะครับ เวลาเราหันหน้าไปทางอื่นแล้ว มือถือจอปิดอยู่นะครับ แล้วก็เวลาเราหันเข้ามา หามันอีกเนี่ยมันก็จะเปิดอัตโนมัติให้นะครับ ก็เหมือนกับ flagship ของหัวเว่ยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความไวความอะไรเงี้ยก็สบายเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ Google นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ใน ROM จีนก็อย่างที่บอกนะฮะและก็แนะนำว่าใน ROM จีนเนี่ยในโหมดการแต่งภาพเนี่ยมันจะมีอะไรที่มากกว่า ของ ตัวที่เป็น global นะฮะที่เราจะไปแฟดเป็น global นะฮะก็นานาจิตตังก็อยู่ที่ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัด ROM จีนนะครับก็ไปใช้ global กัน แต่ว่าก็บอกไว้ก่อนนะฮะในโหมดedit ภาพนะก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยน้อยลงกว่าตัวที่เป็น ROM จีนแน่นอนนะครับ ประมาณนั้นเลย อยากให้เพื่อนๆรู้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ตัวนี้ก็มากับWi-Fi นะครับ น่าจะรองรับ Wi-Fi 7 ด้วยนะครับ ตรงนี้ นะฮะก็โอเคเลยนะรับ Wi-Fi ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพื้นที่ความเร็วการจัดเก็บภายในก็สุดๆเลยนะครับ เนี่ยฮะให้เพื่อนๆได้ดูเรียลไทม์เลยนะครับ Sequential Read ก็อยู่ที่ประมาณ 765 MB ต่อ second นะครับ แล้วก็ Sequential Write เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 จิกเลยทีเดียวนะครับ ก็มาเต็มๆเลยนะฮะก็ ถือว่าเป็น UFS 4.0 แบบสบายๆเลยนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะฮะฟังก์ชันต่างๆนะฮะ ของ ROM จีนนะครับ ก็แทบจะข้างในเนี่ยแทบจะไม่ได้มีอะไรนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะตอนนี้การปลดล็อก Xiaomi นะฮะก็ยังสามารถปลดล็อกได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของ OTA อัปเดตนะมันก็ยังไม่ได้อัปเดตให้เรา ง่ายๆนะฮะเราก็ต้อง manual เองเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีปิดกั้นอะไรมาก นะครับนี่ให้เพื่อนๆได้รู้กันสำหรับเจ้าตัว Xiaomi 14 นะฮะด้านหลังเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ก็ไม่มี fingerprint ไม่มีในเรื่องของลายนิ้วมือให้รบกวนแน่นอนนะครับสำหรับใครซื้อสีดำนะครับ ปกติสีดำเนี่ยถ้าเป็นแบบเงาๆเนี่ยมีลายนิ้วมือแน่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ แล้วในเรื่องของเลนส์กล้อง นะฮะยังไม่ได้เคลือบ เขาเรียกว่า nano coating แบบของเจ้าอื่นนะฮะก็ยังมีลายนิ้วมืออยู่เจ้าอื่นที่เป็น Rugged Phone เนี่ยเขายังทำมาแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของหัวเว่ยMate 60 ก็ทำมาแล้วนะครับก็จะไม่มีรอยนิ้วมือ แต่ว่าอันนี้ยังมีรอยนิ้วมืออยู่นะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็รูปทรงก็อย่างที่บอกนะครับสวยงามนะฮะเล็กๆใครชอบประมาณนี้ก็เอาไปพิจารณากันนะครับ ถ้ามีงบก็ไหวนะฮะตัวนี้จัดไปเลยนะทั้งเกมทั้งอะไรเนี่ย เล่นได้สบายเลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของแบตเนี่ยถือว่าอึดมากเลยทีเดียวนะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค test วิดีโอ Xiaomi 14 นะฮะ ก็ได้ถ่ายในช่วงเวลาตอนกลาง เย็นเลย 6 โมงนะครับ แสงเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แต่ว่าดูผ่านหน้าจอนะครับ ก็ยังถือว่าชัดเจนนะครับ ตอนนี้กลับมาจากงานแล้วครับ ก็ มาที่ร้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยฮะ การซูมสูงสุดได้ถึง ซูมให้ดูกันเลย 15x นะครับ real time เลยนะครับ ในการอัดวิดีโอนะฮะตอนนี้ใช้ 1080p 30 frame rate per second นะครับ แล้วก็ได้ทั้งมุมกว้างนะครับ แล้วก็มุมธรรมดา 1x นะครับ เพื่อนๆจะเห็น นะฮะแล้วก็อัดได้สูงสุดอย่างที่เรารู้กันนะครับ 4K อ่าฮะ โอเคก็ประมาณนี้ โอเค test วิดีโอกล้องหน้านะครับ Xiaomi 14 นะฮะก็อย่างที่บอกเช่นเดียวกันเลยนะครับ กล้องหน้าก็อัดได้ถึง 4K เหมือนกันนะครับสำหรับ Xiaomi 14 นะฮะแล้วก็อัดที่ประมาณนี้ฮะ 1080p ก็พอนะครับเรากลับมาจากทำงานนะครับ แล้วก็เอามาถ่ายในตอนกลางคืนเลยฮะตอนพลบค่ำนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็ เย็นย่ำค่ำแล้วนะฮะก็แสงก็ถือว่ายังสวยนะครับ Dynamic Range ดีนะครับ แล้วก็ให้แสงในตอนเย็นถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวจะสังเกตว่าพระอาทิตย์ตกก็ดูโอเคเลย แล้วก็ เอาจริงๆนะตอนนี้คือค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะฮะแต่ว่าผ่านหน้าจอนี้ก็ยังถือว่า ใช้ได้นะครับณเวลานี้ยังถ่ายได้ชัดเจนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของกล้องหน้า Xiaomi 14 ให้เพื่อนๆได้เป็นข้อพิจารณากัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจบกันไปตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าอยากให้แอคมีมือถือดีๆอย่างนี้นะครับ มือถือแปลกๆใหม่ๆ เข้ามาให้เพื่อนๆได้เป็นข้อพิจารณากันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับ จะได้เจอและได้ทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ Xiaomi 14 นะครับ ลาไปก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรไปเจอกันครับ สวัสดีครับ